พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 351
เฮ้ย ข้าไม่อยากเชื่อเลยว่าข้าจะไม่สามารถจัดการเจ้าเด็กนี้ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ นี่เขาคิดจะหนีแน่ๆเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เฉียว เฮ้ย เจ้าอย่าได้บังอาจ บ้าจริง บัดซบที่สุด สุด เจ้าเด็กนี่ มีเล่ห์เหลี่ยมมากกว่าที่ข้าเคยยกย่องเขาไว้ซะอีก ท่านเหลิง ดูเหมือนว่าเด็กนั่น จะสามารถหนีเอาชีวิตรอดไปได้นะ และแผนการที่เยี่ยมยอดของท่าน ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเลย <laughs> ท่านรัฐมนตรี ข้าขอขอบคุณนะ ที่ท่านเป็นห่วงข้า เจ้าเด็กเนี่ยอยู่เหนือการคำนวณของข้าก็จริง แต่ว่า ข้าได้คาดการณ์ผลลัพธ์แบบนี้เผื่อไว้แล้ว และด้วยสภาพที่ร่อแร่ใกล้ตายของเขาแบบนั้น เขาก็เหมือนปลาที่ถูกขังอยู่ในถังน้ำ รอวันที่จะถูกเชือด โอ้ อย่ามั่นใจเกินไปหน่อยเลยท่านเหลิง เจ้าเด็กเนี่ยเป็นผู้ที่สามารถทำปาฏิหาริย์ให้กลายเป็นจริงได้ ฮ่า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 
เฮ้ย บัดซบที่สุดโจฟาน เฮ้ย ท่านนายน้อยคนโต ฮะ เอ้ย
พวกเจ้าเนี่ยช่างโชคดีจริงๆเลยนะ มีคนตั้งมากมายล้มตายเกลื่อนกลาด รวมถึงจอมยุทธระดับแก่นสวรรค์นับร้อยคน แต่ว่าพวกเจ้าที่มีพลังอยู่ในระดับหลอมกระดูกธาตุและก็เจ้าหยานฟู่เจ้าพวกมดบกทั้งหลาย กลับยังมีลมหายใจอยู่ซะได้ นายน้อยคนโตได้โปรดให้อภัยพวกเราด้วย เมื่อตะกี้นี้ ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นทำให้พวกเรากลัวจนตัวสั่น และพวกเราก็เลยหนีออกมาก่อนที่ค่ายกลเนี่ยจะทำงาน เพราะงั้นเจ้าก็เลยยังมีชีวิตรอดอยู่ใช่ไหม เฮ้ยหยานฟู่ เจ้าอะนับว่าเป็นความอัปยศของตระกูลราชานักปรุงยาของพวกเรา เจ้าสัตว์ประหลาดนั่นน่ะสังหารอาจารย์ของเจ้านะ และในเมื่อตอนที่เจ้ามีโอกาสที่จะลอบจู่โจมเขาได้เจ้ากลับเลือกเส้นทางของพวกขี้ขลาดตาขาว ท่านนายน้อยคนโตข้าล้มเหลวในการสั่งสอนศิษย์รุ่นน้องของข้าให้วางตัวเหมาะสม ถ้าท่านต้องการจะลงโทษเขาแล้วก็ท่านน่ะทำได้ตามใจเลย หรือว่าท่านจะสังหารเจ้าตัวอัปยศนี่ก็ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้มันทำให้พวกเราขายหน้าไปมากกว่านี้อีก ไอ้เจ้าบ้านี่ เพื่อที่เขาจะรักษาหน้าของตระกูลราชันนักปรุงยา เขาถึงขนาดยอมทำตามคำสั่งของหวงปู้ชิงเทียน และก็ประจบประแจงตระกูลอุปราช ในกรณีที่หวงปู้ชิงเทียนสังหารข้าเขาก็จะปลอดภัย เพราะในเมื่อตอนนี้ตระกูลราชันนักปรุงยาให้อำนาจหวงปู้ชิงเทียนอย่างเต็มที่ในการจัดการกับพวกที่ไม่ได้เรื่อง ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง ชื่อเสียงของตระกูลราชันนักปรุงยาก็จะปลอดภัย แล้วตระกูลทั้งสองเนี่ยจะกลายเป็นตระกูลที่ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากที่สุด และเพื่อการนี้เขาถึงขนาดใช้ข้าเป็นเหยื่อสังเวย ช่างมันเถอะ พวกเราสูญเสียคนไปตั้งมากมายในการต่อสู้ครั้งนี้ และพวกเราจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือทุกทางที่พวกเราสามารถหาได้ เราไม่ควรปล่อยให้หยานฟู่นักเล่นแร่แปรธาตุที่หายากแบบนี้ถูกสังหารไปโดยง่ายๆการที่เขายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าจะช่วยพวกเราได้มากเลย โอ้ความเมตตากรุณาของท่านนายน้อยคนโตเนี่ยไร้ที่สิ้นสุดจริงๆข้าขอขอบคุณท่านเป็นพันๆครั้งแทนศิษย์รุ่นน้องของข้าด้วย หยานฟู่ นี่เจ้าอะมัวเหม่ออะไรอยู่ฮะ รีบขอบคุณนายน้อยคนโตสิ ที่ท่านเมตตากรุณาเจ้า ต้องขอบคุณความใจดีของนายน้อยคนโตที่ไร้ที่สิ้นสุด ที่ทำให้ข้าไม่ต้องลงมือลงโทษเจ้าด้วยเหมือนกัน ขอบคุณนายน้อยคนโตสำหรับความเมตตากรุณาของท่าน แล้วก็ขอบคุณศิษย์พี่สำหรับความห่วงใยของท่านด้วย เอาละ ทำไมเจ้าไม่ไปช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของพวกเขาซะล่ะ เจ้าเด็กนี่ฉลาดหลักแหลมนัก รู้ว่าควรจะให้ยาแก่ใครก่อนเป็นคนแรก <laughs> ตอนนี้โจฟ่านก็หนีไปได้แล้ว และมันเป็นเรื่องยากในการที่เราจะตามหาตัวเขาในพื้นที่หุบเขาราชันอสูรที่กว้างใหญ่ไพศาลแบบนี้ และนี่คือแผ่นหยกสื่อสารชิ้นสุดท้ายที่ท่านเหลิงมอบให้แก่ข้า และเขาก็ได้เตือนข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกว่าอย่าเปิดมัน เว้นแต่ว่าข้าหมดหนทางแล้วจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ข้าก็ไม่เหลือหนทางแล้วจริงๆนั่นแหละ ท่านเหลิงเตรียมการอะไรไว้ในตอนสุดท้ายนี้กันนะ มันมีกลยุทธ์และลูกเล่นแพรวๆแบบไหนที่พวกเราจะสามารถใช้ได้อีก ข้าเข้าใจแล้ว ท่านเหลิงเนี่ยเป็นสุดยอดนักวางแผนจริงๆ ถึงขนาดคาดการเรื่องนี้ไว้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าโจฟาน ไม่ว่าเจ้าจะเจ้าเล่ห์ขนาดไหนก็ตาม ยังไงแล้วเจ้าก็เป็นลูกไก่ในกำมือของข้า ฮ่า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 อะฮะนี่มัน ฮะ ฮะโห
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ